สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TANIN Podcast วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสมรภูมิหนึ่ง ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามยูเครนรัสเซียครับ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Pokrovsk ฟังดูเหมือนเมืองธรรมดาในแผนที่ แต่ตอนนี้มันคือจุดร้อนที่สุดของแนวรบทั้งหมดในยูเครนเลยครับ ในช่วงไม่กี่วันมานี้ ข่าวจากแนวหน้าเริ่มชัดขึ้น ว่ารัสเซียกำลังพยายามล้อมเมืองนี้ไว้ทั้งหมด และยูเครนก็ประกาศว่าจะไม่ถอยแม้แต่เมตรเดียว หลายคนในฝั่งตะวันตกเริ่มเรียกศึกนี้ว่า The Battle for Pokrovsk การรบเพื่อชะตาของยูเครน เพราะถ้าเมืองนี้แตก แนวรับฝั่งตะวันออกของยูเครนอาจพังทั้งเส้น แต่ถ้ายูเครนยันอยู่ได้ รัสเซียก็จะเสียเลือด เสียทรัพยากร และเสียเวลาอีกมหาศาล วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจไปพร้อมกันครับ ว่าทำไม Pokrovsk ถึงสำคัญขนาดนั้น สถานการณ์ล่าสุดในสนามรบเป็นยังไง แล้วจริงไหมที่นี่อาจเป็นจุดชี้ชะตาของสงครามที่ลากยาวมานานกว่า หนึ่งพันสามร้อย วัน ผมจะไม่เล่าแบบข่าวแห้งนะครับ แต่จะเล่าแบบคนดูข่าวคนหนึ่ง ที่อยากเข้าใจว่าเบื้องหลังของการต่อสู้นี้มันคืออะไร ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์ และในมุมของมนุษย์ ก่อนจะเริ่ม ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบกลางๆ ฟังง่ายเข้าใจเร็ว อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณลงไปอยู่กลางสมรภูมิ Pokrovsk แบบชัดๆ ในอีกไม่กี่นาทีนี้ นี่คือ TANIN Podcast มองสงครามด้วยมุมของความจริงและความเข้าใจ
ก่อนจะไปถึงแนวรบ ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเมืองที่ชื่อว่า Pokrovsk กันก่อนครับ เมืองนี้อยู่ในจังหวัดโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครน พื้นที่ที่กลายเป็นหัวใจของสงครามมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา Pokrovsk เป็นเมืองอุตสาหกรรมครับ มีเหมืองถ่านหิน โรงงานโลจิสติกส์ และเส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อกับเมืองใหญ่ อย่างคอสเตียนตินิฟกากับเดนิโปรเปตรอฟส์ก่อนสงครามประชากรที่นี่มีประมาณ หกหมื่น คน ข้อมูลจาก Kyiv Independent และ บี บี ซี เมืองไม่ใหญ่เท่าคาคิฟหรือโดเนตสก์แล้วครับ แต่ถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์ เพราะเส้นส่งกำลังหลักของกองทัพยูเครนผ่านที่นี่เกือบทั้งหมด ถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ Pokrovsk เหมือนชุมทางระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกของยูเครน เส้นทางรถไฟ เส้นทางส่งกำลัง เส้นทางขนส่งเสบียงอาหาร กระสุน น้ำมัน ทุกอย่างผ่านตรงนี้ เพราะงั้นใครคุมได้ก็เหมือนคุมประตูเข้าสู่โดเนตสก์ครับ ถ้ารัสเซียยึดเมืองนี้ได้ เขาจะเปิดทางต่อไปยังเมืองภายในอีกหลายแห่ง รวมถึงเดนิโปรเปตรอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและฐานผลิตอาวุธของยูเครน แต่ถ้ายูเครนยังรักษาเมืองนี้ไว้ได้ ก็เหมือนสร้างกำแพงสุดท้าย ป้องกันโดเนสตะวันตกไม่ให้แตกออกไปมากกว่านี้ เมืองนี้อยู่ห่างจากแนวรบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร จากเมืองอัฟดียิฟกา เมืองที่รัสเซียเพิ่งยึดได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้น ตอนนี้แนวรบค่อยๆเคลื่อนจากอัฟดียิฟกาเข้ามาทาง Pokrovsk เรื่อยๆ มันไม่ใช่การรุกเร็วแบบปีแรกของสงครามอีกต่อไป แต่เป็นการรุกช้าๆ ที่ใช้กำลังและปิดล้อม ลองนึกภาพนะครับ รถถัง ปืนใหญ่ โดรนติดระเบิด บินวนอยู่เหนือเมืองที่เคยมีคนอยู่ หกหมื่น ชีวิต โรงเรียนกลายเป็นที่หลบภัย โกดังเก็บของกลายเป็นแนวป้องกัน มันคือภาพที่สะท้อนว่า Pokrovsk ตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่เมืองในข่าว แต่เป็นสนามรบเต็มรูปแบบ สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ Pokrovsk เป็นศูนย์กลางด้านขนส่งมานานแล้วครับ เส้นทางรถไฟจากดนิโปรกับครามาทอสก์เชื่อมผ่านเมืองนี้ ถ้าเส้นนี้ขาด ยูเครนจะขนส่งกำลังจากตะวันตกเข้าสู่แนวรบได้ยากมาก เพราะงั้นรัสเซียถึงมุ่งเป้าเมืองนี้มาตลอดช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้กำลังเทกำลังสุดตัวเพื่อปิดล้อม แต่ในอีกมุมหนึ่ง Pokrovsk ก็เป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัดของยูเครนเหมือนกันครับ เพราะหลังจากเสียอัฟดียิฟกาไปเมื่อปีก่อนกำลังใจของยูเครนตกลงมาก และ Pokrovsk กลายเป็นเมืองที่หลายคนพูดกันว่า ถ้าเรายังรักษาเมืองนี้ไว้ได้ เราก็ยังมีหวัง ผมว่ามันสะท้อนสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับว่าสงครามไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่ แต่คือเรื่องของความเชื่อและสัญลักษณ์ทางใจด้วย ทีนี้เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าทำไมทั้งสองฝ่ายถึงเทกำลังกันขนาดนี้ เพราะใครได้ Pokrovsk ไป เขาจะไม่เพียงได้พื้นที่ แต่ได้จังหวะของสงครามกลับไปด้วย
ตอนนี้ Pokrovsk กลายเป็นพื้นที่รบที่เข้มข้นที่สุดของแนวหน้าโดเนตสก์เลยครับ ข่าวจากหลายสำนักตรงกันว่าการสู้รบที่นี่รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน รัสเซียระดมกำลังหลายพันนายเข้าปิดล้อมเมือง ใช้ทั้งรถถัง ปืนใหญ่และโดรนติดระเบิดบุกโจมตีอย่างต่อเนื่อง ส่วนฝั่งยูเครนก็ยังไม่ยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียวครับ The Guardian รายงานว่ายูเครนยังควบคุมใจกลางเมืองได้อยู่ แต่รัสเซียกำลังบีบวงล้อมจาก สาม ด้าน เหนือ ใต้ และตะวันออก ซึ่งเป็นรูปแบบยุทธวิธีเดียวกับที่พวกเขาใช้ในอัฟดีอิฟกาเมื่อปีที่แล้ว ฝั่งยูเครนเองยอมรับว่าสถานการณ์ในแนวรบตอนนี้หนักมาก แต่กองทัพยังคงรักษาตำแหน่งในใจกลางเมืองไว้ได้ และมีการเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากแนวหลัง ข้อมูลจาก อาร์ บี ซี ยูเครนระบุว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการปะทะกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งทั่วแนวรบโดเนตสก์ซึ่งถือว่ามากที่สุดในรอบเดือนตุลาคมและต้นพฤศจิกายนนี้เลยครับ ยูเครนยังรายงานเพิ่มเติมว่าในวันเดียวกันนั้น รัสเซียสูญเสียทหารมากกว่า เก้าร้อยสี่สิบ นาย และโดรนกว่า สามร้อย ลำถูกยิงตก ซึ่งถ้าตัวเลขนี้แม่นจริง นั่นแปลว่ารัสเซียต้องแลกมาด้วยความสูญเสียสูงมาก เพื่อพยายามเข้ายึดเมือง Pokrovsk ให้ได้ ขณะเดียวกัน รัสเซียก็ยังคงเปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่โครงสร้างพื้นฐานของยูเครนอย่างหนัก รอยเตอร์รายงานว่ามีการยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีหลายจังหวัด โดยเฉพาะเขตซาปอริเชียและดนิโปรเพโตรฟสทำให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่กว่า หกหมื่น ครัวเรือน พูดง่ายๆ คือ รัสเซียไม่ได้โจมตีแค่แนวรบ แต่พยายามทำลายระบบพลังงานและขวัญกำลังใจของคนในเมืองด้วย ส่วนฝั่งยูเครนก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ พวกเขาเปิดแนวรบตอบโต้แบบลึกเข้ารัสเซียเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ด้วยการส่งโดรนโจมตีท่าเรือน้ำมันทัวปเซ ในเขตครัสโนดาของรัสเซีย ซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่ติดทะเลดำ รอยเตอร์รายงานว่าเกิดไฟไหม้ขนาดใหญ่ในพื้นที่ท่าเรือ และมีเรือสินค้าต่างชาติได้รับความเสียหายด้วย นี่ถือเป็นสัญญาณว่าการโจมตีของยูเครนเริ่มขยายออกนอกพรมแดนอย่างจริงจังอีกครั้ง พูดแบบภาพรวมก็คือ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแนวรบเดียวอีกต่อไปครับ รัสเซียกำลังเร่งกดดันยูเครนจากภายใน ส่วนยูเครนก็ตอบกลับด้วยการโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซีย เพื่อสร้างแรงกดดันกลับทางเศรษฐกิจและพลังงาน ถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยาสงครามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเกมกดดันซ้อนกันสองชั้น ฝั่งรัสเซียพยายามบอกประชาคมโลกว่าเขากำลังได้เปรียบ ส่วนยูเครนก็ใช้ภาพของไฟไหม้ในรัสเซีย เป็นเครื่องยืนยันว่าพวกเขายังสู้ได้ ยังไม่ยอมแพ้ และยังมีเขี้ยวเล็บในเชิงเทคโนโลยี ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างชัยชนะเล็กๆ ของตัวเองทุกวัน แต่ถ้ามองตามข้อเท็จจริงที่สื่อกลางๆ อย่าง The Guardian Reuters และ อาร์ บี ซี Ukraine รายงาน จะเห็นชัดเลยว่า ไม่มีฝ่ายไหนคุม Pokrovsk ได้เต็มที่ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเขตปะทะกลาง เปลี่ยนมือวันละหลายครั้ง และยังไม่มีสัญญาณว่าฝ่ายใดจะสามารถประกาศชัยชนะได้ในเร็วๆนี้ เสียงระเบิดยังดังแทบทุกคืนครับ มีรายงานว่าพลเรือนบางส่วนที่ยังไม่อพยพออกจากเมือง ต้องไปหลบอยู่ในชั้นใต้ดิน หรืออาคารเก่าๆที่ยังเหลืออยู่ สภาพชีวิตเรียกว่ากึ่งสงครามเต็มรูปแบบครับ นี่คือภาพรวมของ Pokrovsk ตอนนี้ เมืองที่ทั้งสองฝ่ายต่างเรียกว่าหัวใจของแนวรบโดเนตสก์ เมืองที่ใครได้ก็จะได้ทั้งเส้นส่งกำลัง ทั้งจังหวะ และทั้งภาพลักษณ์ในสายตาโลก แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมรัสเซียถึงทุ่มขนาดนี้เพื่อเมืองเดียว แล้วยูเครนมองเห็นอะไรใน Pokrovsk ที่ทำให้ยังไม่ยอมถอย
หลายฝ่ายมองว่า Pokrovsk ไม่ใช่แค่เมือง แต่คือสมการของแรงกดดันครับ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ไม่ได้จบแค่ในแนวรบดอนเนส แต่มันจะส่งแรงสะเทือนไปถึงเศรษฐกิจ การเมือง และพลังงานของทั้งภูมิภาค ลองมาดูมุมของรัสเซียก่อน ถ้า Pokrovsk แตก เส้นทางสู่เดนิโปรเปทรอฟสค์และคอสเตียนตินิฟกาจะเปิดโล่งทันทีครับ นั่นหมายถึงกองทัพรัสเซียจะสามารถขยับแนวรบเข้าสู่หัวใจอุตสาหกรรมของยูเครนได้โดยตรง ทั้งพื้นที่ผลิตอาวุธ ชิ้นส่วนโดรน และโรงไฟฟ้าสำคัญหลายแห่งอยู่ในเส้นนั้นทั้งหมด พูดง่ายๆคือ ถ้า Pokrovsk ล่ม ยูเครนจะเสียฐานโลจิสติกส์หลักทางตะวันออก และเส้นส่งกำลังจะขาดครึ่งทันที ซึ่งจะเป็นผลทางยุทธศาสตร์ที่หนักกว่าการเสียเมืองอัฟดีอิฟกาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ หลายเท่า แต่ในทางกลับกัน ถ้ายูเครนรักษาเมืองนี้ไว้ได้ แนวรบตะวันออกจะคงเสถียรไปอีกหลายเดือนครับ มันจะกลายเป็นกำแพงธรรมชาติที่รัสเซียต้องใช้เวลาและทรัพยากรมหาศาลเพื่อฝ่าเข้าไป และนั่นหมายถึงโอกาสที่ยูเครนจะซื้อเวลาได้อีกครึ่งปีหรือมากกว่านั้น เพื่อฟื้นฟูกองกำลังและรับอาวุธจากพันธมิตรตะวันตก ดังนั้น Pokrovsk จึงไม่ได้เป็นแค่เมือง แต่มันคือจุดตัดของเวลาและทรัพยากรของทั้งสองฝ่ายเลยครับ ในช่วงนี้รัสเซียเริ่มกลับมาใช้ยุทธวิธีที่คุ้นเคย การโจมตีโครงสร้างพลังงานของยูเครนครับ รอยเตอร์สรายงานว่ามีการยิงขีปนาวุธและโดรน โจมตีโรงไฟฟ้าและโครงข่ายไฟฟ้าทั่วภาคกลาง โดยเฉพาะในเดนิโปรเปทรอฟสค์และสปอริเชีย จุดประสงค์ไม่ใช่แค่ตัดไฟ แต่คือตัดขวัญของประชาชนก่อนเข้าสู่หน้าหนาว เพราะยูเครนกำลังจะเจอกับฤดูหนาวที่ยากที่สุดอีกครั้ง ถ้าระบบไฟฟ้าและทำความร้อนถูกโจมตีหนักๆเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ความเหนื่อยล้าของพลเรือนจะส่งผลโดยตรงต่อขวัญทหารแนวหน้า พูดได้ว่ารัสเซียไม่ได้สู้ในสนามรบ แต่กำลังใช้ฤดูกาลเป็นอาวุธ ยุทธศาสตร์ของยูเครนคือสงครามโดรนและการจู่โจมเชิงลึก ฝั่งยูเครนเองก็รู้ดีครับว่าตัวเองเสียเปรียบในกำลังรบภาคพื้นดิน พวกเขาเลยเลือกเดินเกมที่เรียกว่าสงครามโดรนและการโจมตีเชิงลึกแทน ตอนนี้เราเริ่มเห็นโดรน เอ ไอ รุ่นใหม่ของยูเครนทำงานได้อิสระมากขึ้น ไม่ต้องควบคุมแบบเรียลไทม์ทั้งหมดแล้วเหมือนช่วงแรกๆ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในรัสเซียได้ โดยไม่ต้องใช้คนเยอะ การโจมตีท่าเรือน้ำมันทูอักเซที่เกิดขึ้นล่าสุด ก็เป็นสัญญาณชัดครับว่ายูเครนไม่ได้เล่นเกมตั้งรับอีกต่อไป พวกเขากำลังพยายามย้ายสนามรบเข้าสู่แผ่นดินรัสเซีย เพื่อให้รัสเซียรู้สึกถึงแรงกดดันแบบเดียวกันที่ยูเครนเผชิญมา สาม ปี หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วใครกำลังได้เปรียบ ถ้าดูจากพื้นที่รัสเซียดูเหมือนขยับเข้าใกล้ชัยชนะมากขึ้น แต่ถ้าดูจากต้นทุน พวกเขากำลังเสียทหารและอุปกรณ์ในอัตราที่สูงมาก ยูเครนในตอนนี้เหมือนนักมวยที่ยืนรับหมัดอยู่กลางเวที แต่ยังพอมีแรงสวนกลับด้วยหมัดเล็กๆที่แม่นและลึก อย่างการโจมตีโดรน หรือการบุกจุดยุทธศาสตร์เชิงสัญลักษณ์ เกมนี้เลยไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชนะทันทีครับ แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะหมดแรงก่อน ไม่ว่าจะเป็นแรงคน ทรัพยากร หรือแรงใจของประชาชนในประเทศ ฝั่งตะวันตกเองก็จับตา Pokrovsk อย่างหนัก เพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าความช่วยเหลือจากนาโตและยุโรปตะวันตกที่ทุ่มมาในปีนี้จะสามารถหยุดรัสเซียได้จริงหรือไม่ ถ้ายูเครนยืนได้ นั่นจะช่วยเสริมแรงสนับสนุนจากโลกตะวันตก แต่ถ้าเมืองนี้แตกจะยิ่งเพิ่มเสียงเรียกร้องในยุโรปที่เริ่มเหนื่อยกับการส่งอาวุธและงบประมาณ ดังนั้น Pokrovsk จึงไม่ได้เป็นแค่สนามรบของยูเครนกับรัสเซีย แต่มันคือเวทีทดสอบความอดทนของโลกตะวันตกด้วยเหมือนกันครับ ถ้ารัสเซียยึด Pokrovsk ได้ เขาจะเปิดเส้นทางสู่หัวใจอุตสาหกรรมของยูเครน และอาจเปลี่ยนสมดุลสงครามในภาคตะวันออกได้จริง แต่ถ้ายูเครนรักษาไว้ได้ แนวรบจะคงที่ และรัสเซียจะต้องเสียทรัพยากรอีกมหาศาล โดยที่ยังไม่เห็นชัยชนะชัดเจน สุดท้ายแล้วสงครามนี้อาจไม่ได้ตัดสินกันด้วยรถถังหรือปืนใหญ่ แต่อาจตัดสินกันด้วยพลังงาน โดรน และเวลาว่าใครจะหมดก่อน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Pokrovsk ถึงกลายเป็นจุดชี้ชะตาของสงครามยูเครนรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า
สงครามที่ Pokrovsk ไม่ใช่แค่เรื่องของยูเครนกับรัสเซียครับ แต่มันคือเหตุการณ์ที่สะเทือนทั้งโลก ทั้งในด้านพลังงาน เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ หลังจากท่าเรือน้ำมันทูอัปเซ่ของรัสเซีย โดนโดรนยูเครนโจมตีจนเกิดไฟไหม้ใหญ่ ตลาดน้ำมันโลกเริ่มสั่นสะเทือนทันทีครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ขยับขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ เพราะทูอัปเซ่เป็นหนึ่งในท่าเรือส่งออกน้ำมันสำคัญของรัสเซียไปยุโรปใต้และเอเชีย ตลาดยุโรปเริ่มวิตกครับ ว่าถ้าเกิดการโจมตีซ้ำอีกในช่วงฤดูหนาว พวกเขาอาจต้องเผชิญภาวะขาดพลังงานแบบปี สองพันยี่สิบสอง อีกครั้ง โดยเฉพาะประเทศที่ยังต้องพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียบางส่วน เช่นฮังการีและสโลวาเกีย พูดง่ายๆ คือ โดรนที่บินอยู่เหนือ Pokrovsk ไม่ได้ทำให้แค่เสียงระเบิดดังในยูเครน แต่มันส่งแรงสะเทือนมาถึงราคาน้ำมันในนิวยอร์กและบิลค่าไฟของคนยุโรปด้วย อีกฟากหนึ่งของโลก ที่กรุงบรัสเซลส์และวอชิงตัน ตอนนี้เนโตกำลังจัดการประชุมเร่งด่วน เพื่อหารือเรื่องการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมให้ยูเครน เพราะสิ่งที่ Pokrovsk กำลังเจอ คือการรุกที่ใช้ทั้งขีปนาวุธ โดรน และปืนใหญ่เข้าประสานกัน ระบบป้องกันที่มีอยู่ของยูเครนเริ่มไม่เพียงพอแล้วครับ แหล่งข่าวจากสหรัฐรายงานว่า มีการพิจารณาส่งระบบ Patriot เพิ่มอีก สอง ชุด รวมถึงระบบ NASAMS จากนอร์เวย์ เพื่อปิดช่องว่างของแนวป้องกันรอบเมือง Pokrovsk และดินิโปรตรอฟสกาย ฝั่งสหรัฐเองก็ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า การช่วยยูเครนยังมีผลอยู่ โดยเฉพาะในช่วงที่การเมืองภายในเริ่มมีเสียงคัดค้านเรื่องงบช่วยเหลือ เรียกได้ว่าศึกที่ Pokrovsk กลายเป็นเวทีทดสอบความน่าเชื่อถือของเนโตไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ ในขณะที่ฝั่งตะวันตกขยับกันคึกคัก ฝั่งจีนกลับเลือกที่จะนิ่งอย่างมีนัยยะครับ จีนไม่ได้ออกแถลงการสนับสนุนหรือประณามฝ่ายใด แต่สื่อของราชจีนเริ่มรายงานข่าว Pokrovsk บ่อยขึ้น และใช้คำพูดที่ระมัดระวังมาก เช่น ความขัดแย้งในยูเครนตอนนี้อาจเปลี่ยนดุลพลังในยุโรป แหล่งข่าวด้านความมั่นคงบางแห่งมองว่า จีนกำลังใช้ช่วงเวลานี้เพื่อดูว่ารัสเซียยังคงมีศักยภาพ พอจะรักษาแนวรบได้หรือไม่ เพราะถ้ารัสเซียเริ่มอ่อนแรงจริง จีนอาจปรับท่าทีต่อสงครามนี้ทันที พูดได้ว่าจีนไม่ได้เป็นผู้เล่นในสนาม แต่กำลังนับแต้มอยู่บนสแตนอย่างใจเย็นครับ ผลกระทบอีกด้านที่เริ่มชัดคือเศรษฐกิจโลกครับ การโจมตีในทูอัปเซ่ทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นทันที ซึ่งไปกระทบต้นทุนขนส่งและอุตสาหกรรมทั่วโลก หลายธนาคารกลางในยุโรปต้องกลับมาทบทวนนโยบายลดดอกเบี้ย เพราะเงินเฟ้อมีแนวโน้มพุ่งอีกครั้งจากราคาพลังงานที่แกว่งแรง ส่วนในเอเชียเอง ประเทศที่พึ่งพาน้ำมันนำเข้าอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ก็เริ่มมีสัญญาณการขึ้นราคาน้ำมันในประเทศอีกระลอก พูดอีกอย่างคือ ระเบิดใน Pokrovsk จุดเดียว แต่แรงสะเทือนมันเดินทางมาถึงทุกปั๊มน้ำมันทั่วโลก สิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มพูดกันตอนนี้คือศึกที่ Pokrovsk อาจเป็นเหมือนโดมิโนก้อนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ถ้ารัสเซียได้เมืองนี้ ความเชื่อมั่นของเนโตจะถูกทดสอบอย่างหนัก ประเทศในยุโรปตะวันตกจะเริ่มรู้สึกว่าการสนับสนุนจากตะวันตกอาจไม่เพียงพอ แต่ถ้ายูเครนยันอยู่ได้ นั่นจะกลายเป็นสัญญาณกลับว่า พลังของโลกตะวันตกยังคงมีน้ำหนัก และยังสามารถหยุดการขยายอิทธิพลของรัสเซียได้ ดังนั้น Pokrovsk ไม่ได้เป็นแค่จุดยุทธศาสตร์ในแผนที่ แต่มันกลายเป็นจุดวัดใจของระเบียบโลกไปแล้วครับ ถ้าเราย้อนมองตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงตอนนี้ เราจะเห็นว่าสงครามยูเครนรัสเซียไม่ได้เงียบลงเลยครับ แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นสงครามของเทคโนโลยี พลังงาน และอิทธิพลทางการเมือง Pokrovsk อาจจะเป็นเพียงเมืองหนึ่งในโดเนส แต่ผลของมันอาจกำหนดทิศทางของยุโรป และบางทีอาจกำหนดอนาคตของสมดุลอำนาจโลกในอีกหลายปีข้างหน้าด้วย สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเมืองนี้จะอยู่ในมือฝ่ายไหน สิ่งที่โลกกำลังเห็นคือ ความเปลี่ยนแปลงของสงครามยุคใหม่ที่ไม่จบแค่ในสนามรบ แต่แผ่ไปถึงโต๊ะประชุม บอร์ดพลังงาน และกระเป๋าเงินของเราทุกคนครับ
ถ้ามองอย่างเป็นกลางนะครับ ผมคิดว่าสงครามนี้ยังไม่จบง่ายๆ ไม่ว่าฝ่ายไหนจะได้ Pokrovsk ไปก็ตาม เพราะในทุกชัยชนะมันมีราคาที่ต้องจ่าย ทั้งชีวิต ทั้งทรัพยากร และศรัทธาของผู้คน ทุกครั้งที่ผมอ่านรายงานตัวเลขว่ามีการปะทะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือมีคนบาดเจ็บ เสียชีวิตหลายร้อยคนในหนึ่งวัน ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นคือใครบางคนที่มีครอบครัว มีบ้าน มีความฝัน
สงครามอาจทำให้เราเห็นภาพของยุทธศาสตร์ เห็นธงชาติ เห็นเส้นแบ่งประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือเรื่องของคนธรรมดาที่ต้องแบกรับผลของการตัดสินใจของคนไม่กี่คน ผมว่าบางที เราทุกคนอาจลืมไปว่าสงครามไม่ได้อยู่แค่ในแผนที่ครับ มันอยู่ในจิตใจคน ในความกลัว ในความไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้จะตื่นมาเจอกับอะไร Pokrovsk อาจเป็นแค่เมืองหนึ่งในโดเนตสก์ แต่ในเชิงสัญลักษณ์มันคือคำถามใหญ่ของมนุษยชาติเลยว่า เราจะหยุดสงครามแบบนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าจะมีกี่เทคโนโลยี โดรนจะบินได้ไกลแค่ไหน เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์เป้าหมายได้แม่นยำเพียงใด แต่ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจว่าคนในอีกฝั่งก็มีชีวิต มีความกลัว มีความรักเหมือนเรา สงครามก็จะไม่จบครับ แค่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนพื้นที่เท่านั้นเอง สิ่งที่น่าคิดมากในยุคนี้คือ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของสงครามครับ จากสงครามของคนสู่สงครามของเครื่อง โดรนกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางสงครามมากกว่าทหารจริงเสียอีก เอ ไอ เริ่มคำนวณแทนแม่ทัพในบางจุด และเรากำลังเข้าสู่ยุคที่การรบอาจไม่มีใครเห็นหน้ากันเลย มันทำให้ผมถามตัวเองว่า เมื่อสงครามเริ่มห่างไกลจากความรู้สึกของมนุษย์ เราจะยังมีขีดจำกัดไหมครับว่าตรงไหนคือ พอ เรามักคิดว่าสงครามจบเมื่อฝ่ายหนึ่งชนะ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่เคยจบหรอกครับ มันแค่เริ่มวงจรใหม่ ของความไม่ไว้ใจ ความกลัว และการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งถัดไป Pokrovsk ในวันนี้อาจเป็นข่าวใหญ่ แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรจากมัน อีกไม่กี่ปี ก็อาจมี Pokrovsk แห่งใหม่เกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้อีก ผมอยากชวนทุกคนมองข่าวสงครามแบบไม่รีบด่วนสรุปครับ ไม่ว่าจะเชียร์ฝ่ายไหน หรือเห็นใจฝั่งใด ลองใช้มันเป็นหน้าต่าง แทนที่จะเป็นกำแพง เพราะเมื่อเราฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อเลือกข้าง เราจะเริ่มเห็นภาพว่าโลกใบนี้ซับซ้อนเกินกว่า ที่จะถูกแบ่งแค่เป็นดีหรือเลวฝ่ายเดียว บางทีสิ่งที่เราทำได้ในฐานะผู้ฟัง ผู้ดูข่าวก็คือ ฟังด้วยใจเปิด เรียนรู้จากมัน และไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังกลืนเราไปกับสงครามนั้นด้วย สุดท้ายแล้วนะครับ ผมยังเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอยากมีชีวิตที่สงบสุข บางคนต้องสู้เพื่ออยู่รอด บางคนต้องยอมเสีย เพื่อให้ใครอีกคนรอด แต่ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน ทุกชีวิตที่สูญเสียไปใน Pokrovsk มันคือเครื่องเตือนใจว่าเราต้องทำให้โลกนี้ดีกว่านี้ได้แล้ว ผมไม่ได้พูดแบบอุดมคตินะครับ ผมแค่เชื่อว่าถ้าเรายังพูดถึงมันอย่างเข้าใจ ยังตั้งคำถามกับมันด้วยสติ และยังเลือกที่จะไม่เกลียดใครเพียงเพราะข่าวในวันหนึ่ง นั่นแหละครับ คือการเริ่มต้นของสันติภาพในใจคนอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้ ฝากกด Like กด Share เป็นกำลังใจให้ TANIN Podcast ด้วยครับ เพราะทุกเสียงของคุณคือพลังที่ทำให้เรายังอยากเล่าความจริงอย่างเป็นกลางต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ผมธานิน สวัสดีครับ